รายได้พิเศษ จากการที่เราสามารถเอาร้านค้ามาอยู่ในระบบของ ITS ได้ เหมือนคุณมีห้างสรรพสินค้าบนระบบ ITS ครับ ที่เหมือนกับ Shopee Lazada วันนี้สมาชิกของเราหุ้นส่วนเรา 3 ล้านกว่ารหัส ที่ตอนนี้กำลังขยายออกไปออกไปกระจายออกไป เพื่อรวบรวมผู้คนเข้ามาอยู่ในระบบ เหมือนที่ TikTok เหมือนที่ Facebook เหมือนที่ Shopee Lazada ที่เขาเข้ามาในประเทศเราเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว จนวันนี้มีคนเข้าไปใช้แพลตฟอร์มของต่างชาติเป็น 30-40 ล้านคน คุณว่า ITS อีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า คนเป็น 10-20 ล้านคนเข้ามาอยู่ในนี้ไหม
มา
อยู่ แล้วผู้ประกอบการที่อยู่ข้างนอก จะเอาสินค้ามาอยู่ในนี้ไหม
เอามา
ก็เอามา เห็นไหมนี่คือ Big Data ที่แพลตฟอร์มของเราสร้างไว้รองรับ ผู้ประกอบการจากทั่วประเทศและทั่วโลกครับ นะถ้าคุณเป็นเจ้าของ 15 กระเป๋า คุณมีสิทธิ์เปิดร้านค้าในระบบของเราด้วย และลูกค้าคุณจะอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกเลย คุณคิดดูว่าสินค้าคุณจะมีคนเห็นมากขนาดไหน และเมื่อร้านค้าของเราที่อยู่ในระบบตรงนี้ แพลตฟอร์มเราที่เปรียบเหมือนพวก Shopee Lazada ครับ แต่เราซื้อกินซื้อใช้สินค้าในระบบเราได้เงินด้วย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโปรตีนอาหารเสริมนะฮะเติมเงินประกันพรบบริจาคผ่านระบบก็ยังได้เลย ทุกการธุรกรรมที่เราซื้อกินซื้อใช้ผ่านระบบมีคะแนนเกิดขึ้น ระบบเอาคะแนนตรงนี้ครับ ไปคูณเป็น 10% เพื่อคิดเป็นเงินให้กับเรา และจ่ายให้กับเราทุกๆวันที่เท่าไหร่
15
15 ก่อนหวยออกเราได้แล้ว ไม่ต้องรอนอนฝันต้องรอลุ้นเลย ทุกคนกินใช้จ่ายเติม มีใครต้องบังคับ ใครอาบน้ำไหม เราอาบน้ำเองใช่ไหมกินข้าวเองใช่ไหมต่อโปรเองใช่ไหมไม่ต้องบังคับเลย ทุกคนกินใช้จ่ายเติมของตัวเอง แต่จ่ายผ่านระบบเขาได้เงินเราได้ด้วยไหม
ได้
เราได้ด้วย ในขณะที่ผ่านมาเราไปจ่ายผ่านระบบเจ้าสัวข้างนอก คนรวยคือใคร
เจ้าสัว
คนเดียวครับ แต่วันนี้ระบบ ITS ครับ คุณดูครับ รายได้ข้อนี้ยิ่งใครมีองค์กร Big Data เยอะ มันก็เหมือนที่เจ้าสัว ร้านสะดวกซื้อเมื่อ 36 ปีที่แล้ว เขามีแค่สาขาเดียว ตอนนั้นที่เขาตั้งมา เปิดแอร์ 24 ชั่วโมง เปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมง คนส่วนใหญ่บอกว่า เดี๋ยวมันก็
เจ๊ง
เจ๊ง ทุกวันนี้ใครเจ๊ง
โจหวย
เราอะเจ๊ง ในขณะที่เจ้าสัวไปไงขยายสาขาขยายเครือข่ายไปทั่วประเทศเป็นหมื่นสาขาใช่หรือไม่
ใช่
ขยายประเทศไม่พอขยายไปต่างประเทศด้วย เห็นไหม นี่คือวิสัยทัศน์ของเจ้าสัวที่เขามองเห็นตั้งแต่เมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ทำไมเรามองไม่เห็นเหมือนเขาอ่ะ เพราะเราไม่มีวิสัยทัศน์เหมือนเขาไง แต่วันนี้ท่านประธานสร้างระบบนี้มามีวิสัยทัศน์เหมือนเจ้าสัวสร้างระบบสร้างบริษัทมาและไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวให้เราทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมด้วยใช่หรือไม่
ใช่
ปรบมือให้กับท่านประธานหน่อยครับ แล้วเราเองเมื่อเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเราก็เอาโอกาสนี้ไปส่งต่อผู้คน คุณว่าทั้งชีวิตเนี่ยคุณว่ามีไหมสัก10 คนที่อยากเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกันกับคุณ
มี
มีใช่ไหม แล้วคุณก็ส่งต่อให้แค่10 คนนี่แหละ แล้ว10 คนนี้ไปส่งต่อไหม
ส่งต่อ
ส่งต่อ10 คนไปส่งต่ออีกคนละ10มันกลายเป็นเท่าไหร่100 100ไปส่งต่ออีก10เป็น พันส่งต่ออีก10เป็นหมื่นส่งต่ออีกคนละ10เป็น มันก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดใช่หรือไม่ แล้ววันนี้พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายต้องเติมใช่หรือไม่
ใช่
แล้วคุณมาลองคิดดูนะเรากินใช้จ่ายเติมทุกคนเอาแค่เดือนละ100 คะแนน เอาแค่เดือนละ100 คะแนนครับต่อคนคูณ 10% นั่นหมายว่าเราได้10 บาทครับ วันนี้ส่วนตัวเราหนึ่งคนเราได้10 บาทครับ แต่คุณลองดูครับองค์กร Big Data ของคุณที่เกิดขึ้น แทำภายในไม่กี่วันก็ได้แล้ว แล้วมันเป็นรายได้ที่เราสามารถกำหนดให้กับตัวเองได้เลยใช่หรือไม่ ลิขสิทธิ์นี้คือของเราคุณอยากได้รายได้เดือนละแสนหรือเดือนละล้านคุณกำหนดเองได้ในขณะที่ชีวิตที่ผ่านมาเรากำหนดให้ตัวเองไม่ได้ครับ ชีวิตเราอยู่บนปลายปากกาของ เจ้านาย แต่นี่คือลิขสิทธิ์ที่เราลิขิตชีวิตของเองของตัวเราเองได้ เมื่อเรามีได้อ่ะนี่คือรายได้ข้อที่3 3ข้อผ่านไปแล้วนะ